เอาบุญกฐินเนาะเอาบุญกฐินหาแม่เทพตามหมู่เพิ่นมาห่อข้าวต้มขนมซอย มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่นจังสิเป็นมื้อโฮม
เฮ้ยไว้มากินตำบักหุ่งกับแม่แม่ตำบักหุ่งสู่กิน
ไปกับเพิ่นสิซักอันนี้จาให้ผู้ตายให้ผู้ที่ให้แม่เทพ
อ๋อให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เออผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ไปซักอยู่ไสอยู่ ตัวอย่างนั่นล่ะ ยังแต่เข็ม มันต้องใส่ด้วยเข็ม
สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นเอาบุญกฐินเนาะเอาบุญกฐินหาแม่เทพตามหมู่เพิ่นมาห่อข้าวต้มขนมซอย มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่นจังสิเป็นมื้อโฮม
เมื่อพี่น้องบรรยากาศชาวบ้านมาซอยกันห่อขนมข้าวต้ม บรรยากาศวันนี้ เมื่อนี้แม่มาตั้งแต่จักโมงเนี่ย
3 โมง
3 โมง พาไปดูครัวหน่อยฟังผลเฮ็ดอีหยัง แม่ต้อมมันมาซอยงานมาเป็นแม่งานให้ลูกสาวพี่น้องมาดูแลนะคะ ว่ามื้อนี้มีห่อข้าวต้มไทบ้านเพิ่นก็มาห่อซอยกัน มื้ออื่นจั่งสิเป็นมื้อโฮมเนาะแม่เนาะเขาเจ้าก็สิเอาของมาโฮมกันแม่นบ่
มื้อโฮมคือเขาเจ้ามากินมาทานมาเพาะ เหมาะมาโม
มื้ออื่นจั่งแห่ยามมื้อเช้า
มื้อเออมื้อฮื้อมื้อวันที่18ก็แห่กฐิน
อืม อันนี้แผนกเตรียมความพร้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฝานบักหุ่งใส่กันจ้า
แผนกยำบักหุ่งแม่พยอมก็มาแล้วนะคะสวัสดีนะคะคุณยายสวัสดีค่ะ
มาได้หลายวันแล้วค่ะ
มาได้หลายวันแล้วนะ
โอ้ยผมผิว
หัวขยองเขาอยู่ใกล้พัดลมมาเลย
ย้อนกันล้าง
เราก็อยู่ใกล้พัดลมขยอง
ย้อนกันล้างแต่ว่ามันเย็น
บรรยากาศงานบุญพี่น้องมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อเตรียมนะคะมื้อเตรียมมื้อห่อ ห่อขนมข้าวต้มซอยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูครัวเจ๊หญิงอยู่ฝั่งโน้น
ก็เลี้ยวเปล่าต้องเรียกนะ
สวัสดีค่ะเจ๊อ้วนสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แผนกคนอ้วนนะคะทางนี้น่ะ
อะไรนะ
คนไม่อ้วนมาไม่ได้นะคะทางนี้
อ๋อเหรอแสดงว่าผู้ชายกับอ้วนที่สนอสอดหอดครัว
เมืองจากเมนูรสค่ะสิอ้วนบ่อ้วน
ว้าวของโปรดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ของมันนี่มันใช่เลย
ทอดกินก็นั่น ทอดกินก็ตำบักหุ่ง
เออเลิศ
ยัง
เฮ้ยไว้มากินตำบักหุ่งกับแม่แม่ตำบักหุ่งสู่กิน
เออ เจแอมอยู่หันบอกแม่แอมตำให้กินนะแม่แอมตำอร่อยมาก
เออเดี๋ยวให้เรานั่งทอดทะหนึ่งก่อน
แม่มาก
แม่ยังไม่มากำลังสักหน่อย สักหน่อยจะมาค่ะ อันนี้แผนกฟัก <laughs> ฟักเนื้อฟักหมูพี่น้อง มื้อนี้มื้อห่อเนาะแม่เนาะเตรียมงานมามื้ออื่นจั่งสิโฮม
ห่อขนมข้าวต้ม
กับข้าว แลงเดี๋ยวเราสิเตรียมมา
<laughs> มื้อแลง
แม่น
สอดแจ้งตาฟางหมดค่ะ
ซอยซี้นตอนหัวค่ำ
ยังวางถึงวันที่ 18
ซอยเนื้อ
ซอยเนื้อเตรียม
บอก
ซอยเนื้อแล้วก็สิเฮ็ดเตรียมกับข้าวห่ายถุง
เนื้อ
มีกับข้าวมี อั่น น้ำยาขนมจีน
ค่ะ
ห่ายถุงให้เพิ่นห่อให้เขาเจ้าให้คน
เวลาเพิ่นมาเพาะบุญเนาะเราก็สิเอาขนมข้าวต้มต้อนเนาะ ทางบ้านเรา จะเป็นประเพณีนะคะนี่เราก็ต้องเตรียมไว้มีขนมมีข้าวต้มมีขนมจีนนะคะเวลาเพิ่นมาเพาะ100 200เนาะแม่เนาะตามกำลังศรัทธาเราก็เอาของห่อให้เพิ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบุญมหากฐินนะคะทำบุญหาแม่เทพนะคะโดยบอสแล้วก็ป้าแจ๋วแล้วก็ครอบครัวนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะทำบุญหาแม่เทพเทพรักษานะคะพ่อก้านนะคะเป็นเจ้าภาพ
ถ้าเอาหมูลงกระทะอยู่ ไปเอามาเลย ของมาก
มื้อแลงก็จะมีหมอลำรวมศิษย์รวมลูกศิษย์
ที่บอกอ้อมๆน่ะเขาบ่ได้ออกน้ำเลยเขาว่างตรงมาลาด
<laughs> เออนั่นล่ะ
ลูกอยู่ใส่
เขาว่างแต่ค่ะ
เออเขาหูมาลูกอยู่ใส่แล้วเขาก็ว่าง
ห่อแนวอยากแนวกินใส่ห่อซักอันนี้จ้า
อ๋อห่อใส่ห่อสักอนิจจา
ต้มมะกะตาใส่หม้อให้แน่
ห่อสักอนิจจาคืออะไรคะคุณหญิง
โอ้ย
<laughs>
ถามแม่แม่ก็เท่ากับลูกก็ได้ค่ะต้องไปถามแม่ต้อมนะคะ แม่ต้อมถึงจะขยายความได้ค่ะถามเจ๊อ้วนที่ละนั่นนู่น
รัก
บ่จักคือกันค่ะ อยู่ครัวอย่างเดียว
<laughs> เขามีหน้าที่เฮ็ดให้อย่างเดียว
อยู่ครัวอย่างเดียว อันทั้งหน้างาน
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกัน
ค่ะไปตามหาล่าหาล่าหาคำตอบ
นี่กำลังย่างมาแล้วเพิ่นใดแล้ว
ทั้งหน้างานนั่นบ่รู้
กันนะคะ
แม่ ห่อสักอนิจจาคือหยังเพื่อเพิ่นบ่ฮู้จักเอา
เพิ่นก็สิเอาไป
นี่คือจังสองคนนี่
ก็ห่อไปก็เพิ่นสิซักอนิจจาให้ผู้ตายให้ผู้ที่ให้แม่เทพ
อ๋อให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เออผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ไปซักอยู่ใส่อยู่วัดถาดอยู่วัดบอก
อันนี้แม่ต้อมกำลังเตรียมห่อเดี๋ยวเราจะไปตามว่าจะเอาอะไรบ้าง
แต่ว่าบ่เฮ็ด
เขาเรียกว่าคนนี้จากก็ลมบ่ได้
เอออันนั้นกะติดบ่ละ
กำลังเตรียม
มันขิวได้น่ะเนาะ
ต้องมีหยังแน่แม่ขนมข้าวต้มบ่
แม่เตี้ยว่าแม่ต้อม
แม่น อันนี้ใส่ขนม
แม่ต้อมอดบ่ได้เพราะว่าคนว่าซั่น
อันนี้ไส้ ขนมไส้มะพร้าว ผู้เต๋อว่าหอมห่วยห่วยอยู่หน้าบ้าน
เริ่มเออหมอสุดท้ายแล้วจ้ะหมอสุดท้ายหมอไปใกล้หญิงตัวนี้หมอพิเศษ
มีเกลือด้วยเหรอแม่ แม่ต้อมนะคะ เตรียมห่อสักอนิจจาให้แม่เทพนะคะ เป็นคือจั่งห่อข้าวเฮ็ดส่งให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบุญมหากฐินครั้งนี้นะคะ เราก็บอสนะคะ อุทิศให้กับแม่เทพนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า
กินไหมตำมะม่วง
สิมีหยังแหน่นะคะ ในการใส่ห่อสักอนิจจา เดี๋ยวให้คุณยายต้อมจัดเรียงก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็มื้อนี้มื้อเตรียมห่อขนมข้าวต้มนะคะ เพิ่นมาโฮมกัน
เก็บกับหลอดมันอยู่นำกัน
อันนี้ แม่ต้อมเตรียมห่อสักอนิจจานะคะ
มันต้องใส่ เออ พะโล้กัน
อันนี้คือห่อสักอนิจจาพี่น้องได้อีหยังแน่ล่ะแม่
โอ้ยมีทุกอย่างนั่นล่ะ ยังแต่เข็ม มันต้องใส่ได้เข็ม
แม่ต้อมนะคะ เตรียมห่อสักอนิจจาไปหากับข้าวเมื่อกี้นะคะแล้วก็
ยังแต่เข็ม เข็มกับหลอดมานำกัน
ข้าวของเครื่องใช้เพราะมันต้องเฮ็ดเป็นห่อแล้วก็ เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดพิธีพี่น้อง เพื่อที่จะส่งให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ที่เราทำบุญหานะคะ
เดี๋ยวไปกระเป๋าตังค์
อันนี้ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อขนมข้าวต้มพี่น้อง มื้อห่อขนมข้าวต้มนะคะ บ้านนะคะ อันนี้ก็มีเวทีนะคะ เพราะว่าตอนเย็นจะมีการแสดงนะคะ รวมลูกศิษย์บอสแพรวนะคะ อาจารย์สมุนไพรนะคะสำหรับค่ำคืนนี้บอกเลยว่า รอชมได้เลยว่าความสนุกสนานพี่น้อง ไทบ้านก็สิได้ฟังหมอลำชมหมอลำ มื้ออื่นก็มีหมอลำตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ หมอลำกลอนประยุกต์ สำหรับบรรยากาศงานช่วงนี้ก็ทุกคนก็เตรียมของกันอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะคะ ตอนนี้แม่ต้อมก็เตรียมห่อสักอนิจจาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ